มาถึงโรงแรมแล้ว
คุณ Tyga คะอันนี้คือน้ำมะลิค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณ Tyga
รสชาติเป็นไง
แคปได้เลยค่ะ
รสชาติเป็นไง รสชาติมันเป็นไง หวานโอ้โหดูท่าหืม
โอ้ดูท่านอนท่านอน คุณชาย
จะเป็นแบบว่าประยุกต์นิด
เออน่ารักดีนะคะ
ใช่ หน้าอกได้ถึงสี่สิบสี่
ไทก้าปวดฉี่แม่ วิวดีมากครับผม ห้อง Royal Suite
Royal Suite ค่ะสองห้องนอนการตกแต่งจะเป็นล้านนา modern contemporary นะคะ
ครับผม
เชิญเลยค่ะ
โอ้
ผนังเตียงจะเป็นเอ่อเครื่องเงินโบราณ
ว้าว สองห้องนอน โอ้โห สบายเลย
ของเล่นเดี๋ยวเขาเอาขึ้นมาให้นะ จะเอากล่องของเล่นของเขา
ค่ะ วันนี้ก็มินิบาร์ในห้องสามารถ
ระหว่างที่ แม่ถ่ายแฟชั่นนะครับผม ไทก้าก็เล่นกับไก่อยู่
ไทก้าไล่จับไก่
ได้จ้ะ
อากินกับเด็กที่ไหนอ่ะ ไม่ได้
น้ำของไทก้าป๊าป๊าเทไว้ให้อะลูก
มีนายแบบด้วยเว้ย มีนายแบบเว้ย ไอจินถ่ายสวยๆส่งมาให้มั่ง ชอบ ป๊ามาถ่ายรูปกัน
ดูมันเด็กกัดหลอดจนเละตุ้มเป๊ะไม่ได้ อย่างนี้มันจะไปดูดได้ไงลูก เอา
มีเพียป่ะ
ไหนกัปตันอเมริกา เดี๋ยวฮักแปลงร่าง ฮักสมัต อ๋อสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนยิงยิงใหญ่ โอ้ ไอรอนแมนยิงไฟ โอ้ ฮักสมัต อ๋อสไปเดอร์แมนยิงใหญ่ อ๋อ กัปตันอเมริกา ใช้โล่ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
For you
โอ้โห โอ้โห
and for me, one for you and one for me. Sharing is อ่า sharing is อ้าว sharing หน่อยอ้าว ได้จริงเหรอ
มีความสุขไหมมีความสุขไหมเดอะฮัก
เบ่งกล้ามหน่อย
เบ่งกล้ามด้วย
เบ่งกล้ามด้วย
กินทุกอย่างแล้วลูกเธอไม่ต้องกินข้าวแล้วมา อ่ะดูเลยนิว